สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม เราจะมาดูกันในหัวข้อที่ว่า คนที่คิดร้ายคุณ คนที่ปล่อยพลังงานลบๆมาใส่คุณ คนที่เล่นไสยศาสตร์ใส่คุณ คนที่จ้างหมอผีทำไสยศาสตร์มนต์ดำใส่คุณ เขาเป็นใคร เราก็มาเริ่มดูกันนะคะ เป็นคนที่ต้องการจะข่มเหงรังแกคุณ คนคนนี้มีอาการทางจิตนะ และเนี่ยคือยาพิษนะ poison ให้ระวังคุณจะเจอคนที่เป็นแบบแอมไซยาไนด์นะ ที่เอายาพิษใส่ในขนมมีคนไม่ชอบคุณค่อนข้างเยอะนะ มีเป็นคนชั้นสูง ครูบาอาจารย์ทหารตำรวจ คนติดยาเสพติด คนติดเหล้า หมอดู คุณมี คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ คอย คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้การปกป้องคุ้มครองดวงชะตา ชีวิตของคุณเนี่ยนะ เนี่ยมันมีคนแบบจ้องจะรังแกคุณน่ะ มีคนที่จ้องจะรังแกคุณ มีคนจ้องจะรังแกคุณ เพราะคุณบินสูง คุณน่ะมีศัตรูเยอะ เพราะคุณเนี่ยโดดเด่น คุณต้องระวังอาหารการกินนะ คุณต้องระวังเรื่องอาหารการกิน คนที่คิดร้ายคุณเลยนะ คนที่คิดร้ายคุณเลยอ่ะ หลักๆอ่ะ แบบบุคคลผู้เนี้ย เนี่ยมันมีอาการทางจิตอ่ะ เออ เนี่ยมันป่วยเป็นโรคจิตนะ ใบเนี้ย คือคุณน่ะ มี มี มีเสน่ห์ในตัว คุณหล่อ คุณสวย คุณโดดเด่น มีคนคิดวางยาคุณ โดยต้องการเอายาพิษเนี่ย ใส่ในขนม ใส่ในกาแฟ มีคนโรคจิตเนี่ย อยากจะวางยาคุณในขนม คุณอย่าทานอะไรที่มันมั่วซั่วนะ ถึงตาย คนที่คิดร้ายคุณเนี่ย มันมีทั้งคนที่เป็นอาชีพพวกไอ้นี่ด้วยนะ ชาวไร่ ชาวนา ชาวไร่ ชาวนา ชาวสวน สถาปนิก ช่างไฟ ช่างประปา นายช่างใหญ่ คนรวย นักบวช พระ หมอดู คนติดยาเสพติด ทหาร ครูบาอาจารย์ ไพ่แค่บอกว่า ไพ่แค่เตือนว่า มีคนที่เป็นครูบาอาจารย์เนี่ย เหมือนเขามองคุณในแง่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คนที่เป็น มันมีคนที่เป็นครูบาอาจารย์อะ เหมือนเขาแบบ เอ่อ มองคุณในแง่ไม่ดีอะ เหมือนจะแบบ เพ่งเล็ง มองคุณในแง่ร้ายออกแนวเพ่งเล็ง ซึ่งมันทำให้คุณเนี่ย ค่อนข้างจะลำบากใจมาก เพราะคุณไม่รู้ว่า ฉันทำอะไรผิดเหรอ มีคน มีคนเพ่งเล็งคุณ มีคนกล่าวโทษคุณ มีคนมองคุณในด้านไม่ดี ทำให้คุณเนี่ย สับสนว่า ฉันทำอะไรผิดเหรอ มีคนชั้นสูง มีครูบาอาจารย์ มีคนชั้นสูง คิดร้ายคุณอะ เหมือนแบบ ไม่ชอบอะ อ่า ไม่ชอบ คุณก็ไม่เข้าใจอะว่า ฉันก็ไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไรอะ คุณเป็นคนที่สนใจศาสนา คุณเป็นคน คุณอะเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูง คุณมีความสนใจทางด้านศาสนา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้การคุ้มครองอะ แต่ทำไมมีหมอดู มีพระ มีหมอดู มีคนติดยา มีชนชั้นสูง มีพวกช่าง ทหารตำรวจ ชาวไร่ชาวนาไม่ชอบคุณ มีคนคิดอยากทำร้ายคุณ มีคนอยากจะวางยาพิษคุณ บางครั้งสิ่งที่คุณ กำลังทำอยู่อ่ะ มันอาจจะไปสร้างความ ไม่พอใจให้กับใครบางคนก็ได้นะ บางทีคุณอาจจะไปกล่าวพาดพิงศาสนาอื่นอ่ะ ก็เลยทำให้พระ ศาสนาอื่นเนี่ย เนี่ยเป็น เนี่ยเซนส์เนี่ย คือคุณอาจจะมีศรัทธา แต่คุณอาจจะไปกล่าวพาดพิงศาสนาอิสลาม แล้วเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ หรือในสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันอาจจะทำให้คนอื่นเดือดร้อน มันก็เลยมีคนน่ะ เหมือนกับว่าคิดแบบ murder เนี่ย อยากจะฆาตกรรมคุณก็ได้นะ คือสิ่งที่คุณเป็นน่ะ บางครั้งอ่ะ มันอาจจะ เป็นกรรมอ่ะ คือสิ่งที่คุณเป็นน่ะ บางทีอ่ะ มันอาจจะไปเตะตาคนโรคจิตอ่ะ มันก็คือกรรมไง กรรม คือสิ่งที่คุณเป็นน่ะ มันอาจจะไป กระตุ้นอะไรสักอย่าง ไปกระตุ้นความไม่พอใจของใครบางคน เหมือนคนที่คิดร้ายคุณเนี่ย มันมีเป็นคนต่างชาติด้วยนะ เป็นเศรษฐีนีก็มี คุณมีปัญหากับคนที่ เขามีอำนาจมากกว่าคุณน่ะ เป็นระดับครูบาอาจารย์เศรษฐีนีพ่อค้า คนต่างชาติ คนมีชื่อเสียง คุณหญิงคุณนาย คนที่ทำธุรกิจการท่องเที่ยว เนี่ยคุณจะมีปัญหาเข้ามาอีกเยอะเลย โอ้โห เนี่ยคุณจะมีปัญหาเข้ามาอีกเยอะเลย เนี่ย frying pan เนี่ย โอ้โห แบบ เอาเป็นว่าหนักอะ ก็ไม่รู้ว่าคุณไปทำอะไรไว้อะ แต่สิ่งที่คุณทำอะ มันก่อประเด็นมากมายอะ เนี่ย หม้อ หม้อแบบมันเหมือนแบบเดือดแล้วอะ เป็นกระทะที่มันเดือด มัน โอ้โห มันแบบอันตรายเนี่ย trouble แบบ เนี่ย มีปัญหาที่ต้องแก้อีกเยอะเลย แล้วก็มีแบบ เดือดอะ สิ่งที่คุณทำ เป็นตัวสารตั้งต้นแห่งความวุ่นวาย สิ่งที่คุณทำอ่ะ มันคือสารตั้งต้นของความวุ่นวาย แล้วมันก็ก่อประเด็นมากมาย สิ่งที่คุณทำเนี่ย คุณอาจจะคิดว่าคุณไม่ได้ทำอะไรให้ใครเดือดร้อนน่ะ แต่ในงานที่คุณทำเนี่ย มันไปทำให้คนเดือดร้อน แล้วก็สร้างปัญหา แล้วคุณก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ มันทำให้คุณกลายเป็นคนต้องหนีปัญหา คือคุณน่ะก่อปัญหาบางอย่างขึ้นมา แล้วคุณไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่ตัวเองเป็นคนริเริ่มขึ้นมาได้ คุณเป็นคนเริ่มนะ แต่คุณแก้ไม่ได้ พอคุณแก้ไม่ได้เนี่ย มันก็เลยแบบกลายเป็นแบบเนี่ยสะพานมันหักเลยอะ เหมือนสร้าง สร้าง สร้างสะพานโดยใช้วัสดุที่มันผิด พอใช้วัสดุที่มันผิด สะพานมันก็พัง สะพานมันพังก็เพราะว่าก่อสร้างไม่ได้มาตรฐาน นั่นก็คือจุดเริ่มต้นน่ะ มันมาจากการที่ใช้เสาผิด ใช้เหล็กเส้นผิด ใช้วัสดุก่อสร้างที่ผิด คุณอยากจะอยู่แบบเงียบสงบนะ อยากจะอยู่แบบสงบสงบอะ แต่ดูเหมือนมันจะไม่สงบอะ คุณอยากจะอยู่แบบสันโดษ อยากจะอยู่แบบสงบ แต่ชีวิตของคุณอะมันไม่สงบ คือปัญหามันเกิดขึ้นมาแล้วอะ คุณต้องเดินหน้าต่ออย่างเดียวอะ เพราะปัญหามันเกิดขึ้นมาแล้ว เหมือนคุณถอยไม่ได้อะ เหมือนขึ้นหลังเสือแล้วลงไม่ได้เลยอะ แต่คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง เหมือนปัญหามันเกิดขึ้นมาแล้ว คุณก็ ถอยไม่ได้แล้วอะ ส่วนคนที่ คิดร้าย คนที่คิดไม่ดีอ่ะคุณ คนที่คิดร้ายคุณเนี่ย เป็นคนที่มีบารมีมากด้วยนะ เนี่ย พระราชาราชินี เป็นเดอะซัน หมายความว่า คุณอะไปมีปัญหากับคนที่มีอำนาจบารมีในตัวมาก เป็นคนที่ รวยมีมรดกเยอะ มีปัญหากับเนี่ยพวกโจร โจรคนเจ้าเล่ห์เพทุบาย คุณเหนื่อยอะแหละ แต่คุณก็ไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิต เอ๋คิดว่าคุณเหนื่อยนะ แล้วคุณก็เนี่ยเจ็บปวดมากอะ โดนดาบแทงเยอะแยะเลย จะให้ฉันทำยังไงอะ คุณมีโอกาสจะถูกฟ้องร้องเป็นคดีความนะ แต่ก็ยังมีคนที่ ก็ยังมีคนที่ให้ความเห็นใจคุณ คนที่จ้องจับผิดเนี่ย คนที่จ้องจับผิดเนี่ยมี คนที่จ้องจับผิดมี คนที่จ้องจับผิด คนที่เห็นใจ มี เอาเป็นว่าคุณก็ เอ่อ ก็มืดแปดด้าน คุณก็มืดแปดด้านมานานแล้วล่ะ เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณเป็นคนก่อหมดเลย ปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะ คุณเป็นคนก่อ แต่คุณไม่รู้ตัวว่าตัวเองทำผิด คนเราอ่ะ ทำอะไรเอาไว้อ่ะ มันก็จะได้รับผลตอบแทนแบบนั้นนั่นแหละ มันคือ สิ่งที่เราไม่สามารถหนีมันพ้น บางทีคุณอาจจะคิดว่า ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ บางทีคุณคิดนะว่า เอ้ย กูไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ พวกมึงมาเสือกเรื่องของกู ทำไม กูไม่ได้ทำอะไรผิด พวกมึงมายุ่งกับเรื่องของกู ทำไม นั่นคือเป็นความคิดเพียง ด้านเดียว คุณต้องดูอะไรหลายๆด้านด้วย เพราะว่าบางอย่างเนี่ย มันก็ใช่ บางอย่างมันก็ไม่ใช่ แม้แต่พระปฏิมายังมีราคิน ทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย ไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกิน อันว่าคนนอกเขาก็อยากเห็นเราได้ดี แต่พอเราเด่นดังขึ้นทุกที เขาก็หมั่นไส้ นี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้ ทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย ไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกิน เมื่อคุณค่อยๆเด่นดังขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมีคนจ้องจับผิด มีคนชื่นชม มีคนจ้องจับผิด ดาบที่คุณวางเอาไว้เนี่ย มันอาจจะกลับมาเล่นงานคุณ มันก็เหมือนบางคนน่ะ แบบว่าโป๊ะอะ แล้วเขาจับได้ จับได้ บางคนก็ฟื้นมาบอกว่า เนี่ย ฉันตายไปแล้วนะ และฉันก็ เนี่ย ฟื้นขึ้นมาได้ แต่พอมีคนขุดคุยอ่ะ ก็พบว่ามันเป็นเรื่องโกหก ถ้าตายจริงอ่ะ มันก็ต้องมีใบมรณบัตร เนี่ย ฉันตายไปแล้วเนี่ย ฉันน่ะเคยประสบอุบัติเหตุ ฉันตายไปแล้ว สามสี่ วัน และฉันก็ฟื้นขึ้นมา หลังจากที่ฉันฟื้นคืนชีพขึ้นมาหลังจากความตาย ฉันก็มีพลังวิเศษ โห เหมือนในหนังเลย น้ำเน่ามาก แต่พอมีการขุดคุยขึ้นมา มันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่มันเกิดขึ้น เข้าใจไหม หมายความว่าคนที่คิดร้ายคุณน่ะ มันก็มีทั้งเนี่ย เนี่ย โจร เศรษฐีนี พ่อค้า นักธุรกิจ หมายความว่าคนที่มองคุณใน ในทางไม่ดีอ่ะ คนที่มองคุณไปในทางที่มันไม่ดีอ่ะ มันมีทั้งคนรวย คนจน คนที่มีบารมี มีคิง มี มีราชินี มีควีน มีเศรษฐีนี มีพ่อค้า หมายความว่าคุณน่ะไปมีปัญหากับคนที่ว่าเขามีอำนาจบารมีในตัวมาก แล้วคนคนนั้นน่ะ เขาก็จ้องเล่นงานคุณ คุณอาจจะไปทะเลาะกับคนที่เขาเป็นครูบาอาจารย์ คุณอาจจะไปทะเลาะกับคนที่เป็นผู้ใหญ่ เคยมีครูสอนภาษาไทยอ่ะ เขาเคยบอกกับเอ๋นะ เขาบอกว่าเขาอ่ะเป็นครูบาอาจารย์มาหลายปี ในบางครั้งอ่ะ เขาก็ไม่เห็นด้วยกับคนที่เป็นครูด้วยกัน เพราะเขามองว่าเด็กอ่ะ มันไม่ได้ทำอะไรผิด เด็กไม่ได้มีความผิด แต่คนที่เป็นครูบาอาจารย์เนี่ย มองโลกในแง่ร้ายแล้วคิดไปเอง แต่เขาก็ยังพูดอีกว่า เรื่องบางเรื่องเนี่ย เราเป็นเด็ก เราอายุเท่าไหร่ สิบสอง สิบสาม ถึงเราจะเป็นฝ่ายถูก แต่เมื่อเราทะเลาะกับคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ยังไง เราก็แพ้ เพราะความที่ว่าเราเป็นเด็ก นี่คือ โลกของความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าพยายามมีปัญหา หรือมีเรื่องกับคนที่ มีอำนาจมากกว่า เพราะถึงเราจะเป็นฝ่ายถูก เราก็จะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ไพ่มันบอกว่าคุณน่ะ เป็นสารตั้งต้นน่ะ ทำให้เรื่องมันวุ่นวาย มันก็เลยมีคนที่มองคุณในด้านไม่ดี คุณอาจจะเป็นคนเริ่มต้นน่ะ คุณน่ะอาจจะเป็นคนเริ่มต้น ทีเนี้ยพอคุณเป็นคนเริ่มต้นเนี่ย พอมันมีเรื่องไม่ดีตามมาเยอะแยะเนี่ย คุณก็ไม่สามารถที่จะหนีความรับผิดชอบได้ อย่างที่อดีตนายกนะพลเอกชาติชายเคยพูดอ่ะ ก่อนพูดเราเป็นนายคำพูด หลังพูดคำพูดเป็นนายของเรา ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ท่าน โชคดีค่ะ